เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกนกเจ๊เฟียงเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่ง โอ้ใหญ่เลยพี่น้อง สามตัวใหญ่แล้ว ขนเต็มหมดเลยพี่น้อง น่าสิออกจากห้างเลยนะพี่น้อง หามื้อนี้ก็เร็วๆนี่แหละพี่น้อง นะใหญ่แล้ว ขนเต็มตัวหมดแล้ว สมบูรณ์ทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ โอเคพี่น้อง โอเค เฮ้พี่น้องออกมาแล้ว โอ้ อย่างไวเลย โอ้ไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วนะ เอาครับผม โอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดพี่น้อง มา เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งโอ้ยพี่น้องใหญ่แล้ว พร้อมที่จะโบยบินแล้วไปแล้ว แล้วก็ ออกไปเลยเด้อพี่น้องตัวหนึ่ง ตัวนี้รู้สึกว่าสิแข็งแรงกว่า สองตัวที่เหลือพี่น้อง แม่เพิ่นก็ทยอยมา ให้อาหารลูกอยู่ โอ้ยเป็นอย่างที่สุดยอดพี่น้อง นี่คือลูกนก กระเด้าดินทุ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันมีทุ่งเล็กนำเด้อพี่น้องมันมีชนิดเล็ก อีก ที่ผมเอิ้นว่านกคุมลีแล้วพี่น้อง อันนี้ผม แถวบ้านเอิ้นนกจิบเฟียงเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนกจิบเฟียงเด้อพี่น้องเด้อแถวบ้าน ก็เห็นบ่อยอยู่ครับแต่ว่าหาก โอกาสที่เจอห้างหรือว่าเจอลูกนี่ ค่อนข้างได้ยากครับหันบ่สังเกตดีครับ ห้างเพิ่นนี่ กลมกลืนกับ ป่าหญ้าขนาดพี่น้อง แต่สังเกตยังไงเป็นแบบ เป็นหัวจุกๆเป็นภูมิๆเหมือนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยาก เบิ่งอยากหาเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง บ่เป็นการรบกวนเนาะให้พ่อแม่เมื่อดูแลต่อนะพี่น้องเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพด้วยเด้อไปแล้ว บ๊ายบาย